ไม่ต้องสนใจเลยทำลายทิ้งให้หมดเลย อะไรก็ไม่รู้ เที่ยงไม่ได้กิน กินได้แต่เช้ากับเย็นแล้วลดหุ่นไง ไม่ หนูจะลดหุ่นได้ไง หนูกำลังเจริญเติบโตมิจะให้หนูลดหุ่นได้ไงนู่น
แล้วนั่นน่ะเป็นไรอ่ะ
นู่น
ฮะ
นี่นี่นี่ไอ้อ้วนนู่น บอกมันดิ นุ้ย
เป็นไรกันวันนี้น่ะ
ทำอะไรไม่ดู หนูคนละไซส์คนละหุ่นหนูก็ยังเด็กไอ้นั่นแก่ แบ่งไว้นี่กับข้าวน่ะ
เป็นไรลูก
กลับมาก็จ๋า ตอนเที่ยงมาน่ะ กินบ้างไม่กินบ้าง
ฮะบูเป็นไรลูก
ดู แทะทิ้งให้หมดเลย รู้ มึงเป็นอะไรของมึง มึงเป็นอะไรมากไหมยุ่ง
ของแม่นี่เป็นไรลูก
พี่ยุ่งไม่เคยช่วยเลยน้องเลย หิวเข้าใจไม่หิว
พัง
มีที่ไหนน่ะ แทะไม่หิวอ่ะ การแทะหรือคือหิว นี่แทะทำลายดูตาดูตา เข้าใจยัง เลี้ยงเขาต้องดูแลเขาไหมฮะ What dog อยู่ไหนวะ